วัดนี้สงสัย เข้าก่อนแล้วก็เดิน เข้าก่อนแล้วหมาไปแล้วหนาที่หลังไป
นี่นะ นี่นะ
อธิบายวัดนี้ก่อนนะฮะ
ยางไม่ถึง ครับ
เดี๋ยวเรารถจะไปจอดตรงนู้นให้รถคันนู้นออกก่อนนะฮะวัดด้านนี้ก็คือวัดช้างล้อมนะฮะ วัดช้างล้อมเนี่ยจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งระบุไว้ว่าสร้างในยุคสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพราะว่าสร้างในปี 1828 พ่อขุนรามท่านจะครองราชย์ปี 1822 เป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 3 ของอาณาจักรสุโขทัยนะอาณาจักรสุโขทัยกษัตริย์มีทั้งหมด 9 พระองค์นะฮะเรียกราชวงศ์พระล่วงนะฮะวัดนี้ใช้เวลาสร้างถึง 9 ปีเลยนะกว่าจะแล้วเสร็จสร้างกำแพงเนี่ยฮะ3 ปีสร้างเจดีย์อีก6 ปีเป็นทั้งหมด 9 ปีนะฮะก่อสร้างเขาได้ฝังสารีริกธาตุเพราะอันนี้เป็นอารามหลวงกลางใจเมืองศรีสัชนาลัยเลยนะทุกวัดนะทุกเมืองจะต้องมีอารามหลวงเป็นวัดประจำเมืองนะฮะอันนี้เป็นอารามหลวงเขาได้ฝังสารีริกธาตุเมื่อฝังสารีริกธาตุแล้วก็สร้างเจดีย์ทรงระฆังหรือว่าทรงลังกาครอบทับพร้อมด้วยช้างปูนปั้นทำไมต้องเป็นช้างเพราะว่าช้างเป็นสัตว์มงคลคำจุนศาสนาคนโบราณจะนับถือช้างกันมากนำศาสนาพุทธเข้ามาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าชมทางด้านโน้นเดินตรงเข้าไปเห็นบันไดศิลาแลงเดินขึ้นข้างบนได้นะข้างบนเป็นลานประทักษิณลานประทักษิณทำพิธีศาสนาเขาจะขึ้นไปบนลานประทักษิณขึ้นไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายเอาขวามือเขาด้านเจดีย์เขาเรียกเวียนประทักษิณาวัตร ชาวบ้านนิยมมานับช้างกันนะมีเคยมากันบ้างไหมฮะ เคยมาเนาะ
เคยมา
อยู่สุโขทัยบ้านสวนใช่ไหมครับ น่าจะเคยมาเนี่ยเขานิยมมานับช้างกันเขาบอกใครนับช้างได้ถูกต้องครบถ้วนจะเป็นสิริมงคลนะเดี๋ยวรถเราจะไปจอดตรงนู้นให้คันนู้นออกเนาะ
ช้างตะวันไม่กี่ตัวอยู่
เขาให้นับยังไง
มีไฟแสงสีเราเดินเข้าไปอ่ะ
เราเข้าใกล้ๆกันแหละนั่นแหละ
แต่ว่า
ข้างหน้าอย่างเงี้ย ข้างหน้า
เราเดินเข้าแล้วถึงกันแล้วนะ
โอ้ยบวชนะ
ยังผมไม่เคยมา
นี่เรามา แสงสีเสียง
นับช้าง
ยัง ผมไม่รู้ว่าถ่ายผมรู้มันมีอยู่
ตอนเช้าเลยแหละ
พี่มัน30 กว่า
เอานับทางนี้ดีกว่า เวียนขวาไปนี้ ตามท่านแหละ ท้าสิหนาเวียนวัดขวา
การนำนี่พี่ออสมัวขาขดออกไปแล้ว เก่าเลย ตาสินรุดอ่ะนั่งไม่น่ากินเลย ดูดิเดี๋ยวเราไงมาดู
เป็นที่หลาแหลง
ดังแล้วนะ